สบายไหมคะพี่ไม้
แม่ครับตอง พอดีผมจะไปเคลียร์งานที่บริษัทนิดหน่อยครับเดี๋ยวผมกลับมานะครับยังไงแม่กับตองก็ช่วยดูแลมายแทนผมด้วยนะครับ
ไปเถอะลูก เดี๋ยวทางมายเนี่ยแม่กับตองจะดูแลให้ดีที่สุดเลยแกไม่ต้องห่วงนะ
ใช่ค่ะพี่น็อตพี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยดูแลพี่ไม้ให้เองค่ะดูสินี่นวดให้แบบเนี้ยพี่ไม้คงจะสบายน่าดูเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับงั้นผมไปก่อนนะครับ
พี่น็อต คือว่า เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องรีบกลับก็ได้ค่ะ
จ้า มายก็ดูแลลูกในท้องดีๆด้วยนะ
ค่ะ
นี่ ต้องอะไรนะ ไหน บอกฉันสิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แกจะส่งซิกให้ลูกชายฉันเหรอฮะ
เป็นไงคะ สบายไหมคะพี่ไม้
โอ๊ย ตอง พี่เจ็บนะ ขอร้องเถอะนะคะ ทั้งแม่แล้วก็ตอง เลิกทำร้ายร่างกายมายกันได้ไหมคะ นี่ มายท้องจนจะคลอดอยู่แล้วนะคะ
แล้วมันยังไงอะ แกคิดว่าแกท้องแล้วจะได้นั่งนั่งนอนนอนสบายใจแบบนี้เหรอฮะ แกอย่าลืมนะยังไงสักคนในบ้านหลังเนี้ย ก็ต้องฟังฉันกับตอง
แม่คะตองว่าเราไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่ารู้สึกว่าทุเรียนเนี่ยยังมีอยู่เลยนะคะแม่ ปล่อยพี่ไม้ไว้แบบนี้แหละให้มันนั่งอยู่แบบนี้แหละค่ะแม่ไป
จ้าลูก
นี่ ยายลูกคุณหนู ตื่นได้แล้วนะ นี่กินซะนะเนี่ยมือเที่ยงของแกแล้วกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปซักผ้าให้ฉันกับแม่ด้วย
มาม่าอีกแล้วเหรอ แม่คะ มายไม่อยากกินแล้วอะ มายกินมาม่ามาสามวันติดแล้วนะคะแม่แค่เห็นมายก็จะอ้วกแล้วค่ะ
นี่ยายมาย มีให้กินแค่เนี้ยก็บุญแค่ไหนแล้วรีบกินไปเลยปะแล้วก็รีบไปซักผ้าตากผ้าให้ฉันด้วยล่ะ
แม่คะ แต่ว่ามายเวียนหัวมากเลยนะคะวันนี้อะ แล้ว มายก็เหมือนจะอ้วกเลยอะค่ะ
นี่มายแกไม่ต้องมาแสดงละครเลยนะ แกรู้ไหมว่าต่อหน้าลูกชายฉันฉันก็แกล้งทำดีไปงั้นล่ะ ลูกชายฉันจะได้สบายใจไงแต่นาทีนี้ที่นี่ฉันใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วก็ฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำ
แม่ครับ เสื้อผ้าของแม่เนี่ยแม่ซักเองไม่ได้หรอครับ
นี่น็อตแกกลับมาทำไมอ่ะ
ถ้าผมไม่กลับมาผมก็คงไม่เห็นภาพนี้ใช่ไหมครับแม่แม่จำได้ไหมตอนที่แม่ป่วย มายเขาดูแลแม่เต็มที่เลยนะแต่ตอนเนี้ยมายเขาท้องอยู่นะครับแต่แม่กลับปฏิบัติกับมายแบบนี้เหรอ แม่ครับแม่ให้มายกินมาม่ามาสามสี่วันแล้วใช่ไหมแม่แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงแม่คิดอะไรอยู่ มายเขาเป็นภรรยาของผมนะครับ เป็นคนที่จะอยู่กับผมไปตลอดชีวิตต่อไปเนี้ย ผมจะดูแลมายปกป้องมายและรักมายให้มากที่สุดผมจะไม่ยอมให้ใครมารังแกมายได้อีกแล้วไม่เว้นแต่แม่ ไปเถอะมายเราย้ายออกจากบ้านหลังนี้กัน
นี่นี่นี่ พวกแกสองคนน่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ยงย้ายอะไรฉันไม่เข้าใจ
ย้ายไปที่ที่แม่ไม่สามารถเห็นหน้าไม้ได้อีก แม่ครับ บ้านหลังนี้มันสงบสุขได้ครับถ้าคนในบ้านมันคิดได้แม่ก็ลองคิดดูดีๆนะครับ
น็อต นี่จะทิ้งแม่จริงๆเหรอฮะ
แม่ครับแม่ไม่เคยเห็นความสำคัญของมายเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่กับตองเอาแต่ทำร้ายร่างกายมายทำร้ายจิตใจมายมาตลอดเลย
ลูกเนรคุณ สำหรับแกนะน็อตฉันยอมได้ทุกอย่าง ยอมทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูแก แต่พอแม่ล้มป่วย แกกลับมาเลือกผู้หญิงคนนี้เหรอฮะ
พี่น็อตพี่ทำอะไรของพี่ฮะพี่ทำแบบนี้กับแม่ไม่ได้นะแม่เขาเพิ่งจะหายป่วยไปเองอะอย่าทำให้แม่เขาเครียดสิ
แม่ครับ แม่ดูมายสิ ดูภรรยาของผมตอนเนี้ยเธอแทบจะหมดสติไปแล้วด้วยซ้ำ ในท้องของเธอเนี่ยมีลูกของผมอยู่นะนั่นก็คือหลานของแม่
โอ๊ย
ไมายไมายไมายเป็นไรอ่ะ
ไม่เจ็บท้องอะพี่น็อตเหมือนว่า เหมือนว่าจะคลอดเลยค่ะเหมือนน้ำคร่ำกำลังจะแตกแล้วอะ
เออไมายไมาย ไมายใจเย็นแล้วอดทนก่อนนะมามามานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ค่อยๆนะไมาย
มามามาแกจะคลอดจริงๆเหรอ
พี่มายพี่เป็นไรอ่ะพี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ใครจะมาล้อเล่นเรื่องแบบนี้กันล่ะคะ โอ๊ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพามายไปโรงพยาบาลนะแม่ครับแม่ช่วยไปเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าให้มายหน่อยครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่น็อตไม่รอไม่ได้แล้วค่ะ
ตองไปต้มน้ำร้อนสิตอง
ฮะอะไรนะแม่
ไปสิเวลาไม่ทันนะลูกมายไปโรงพยาบาลไม่ทันหรอกเร็วๆ
แม่แม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรเรียกรถรถรถพยาบาลก็ได้ครับแม่
ไม่ต้องน็อตไม่ทันหรอกลูกแม่เองน่ะเคยเป็นพยาบาลมาก่อนเดี๋ยวแม่ทำคลอดมาเอง แกไปหาผ้ามาให้แม่หลายๆผืนลูก
เออครับครับครับแม่ครับ
ไม่ไม่ค่อยลูกค่อยๆนะลูกนะ ค่อยๆลูก ค่อยๆลูก รอแม่ก่อน
แม่คะ ไม่กลัวค่ะแม่ ไม่กลัว
อดทนไว้นะลูกนะทุกอย่างมันต้องผ่านไปด้วยดีไม้
แม่ น้ำร้อน
วางไว้ลูกวางไว้แล้วมายืนจับมือไม้คนละข้างนะลูกเร็ว
นี่ครับผ้าครับผ้าครับแม่
ไปลูกไป ไม้ใจเย็นนะลูกนะ แม่รู้ว่าไม้เจ็บแค่ไหนแม่เองน่ะผ่านมาแล้วนะลูกตอนแม่คลอดน็อตอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะไม้เชื่อใจแม่นะ
ค่ะแม่
ทุกคนถ้าแม่นับหนึ่งสองสามช่วยกันเบ่งนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม อีกรอบนะลูกนะ หนึ่ง สองสาม อีกรอบนะลูกนะหนึ่ง สอง คลอดแล้ว มายน็อต ลูกพวกแกเป็นผู้หญิงนะลูกนะ หน้าตาเจ้ามั่มน่ารักน่าชังเหมือนไมค์กับน็อตเลยแถมยังแข็งแรงด้วยอ่ะ
ลูกแม่ แม่คะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
แม่ขอโทษนะลูกที่ผ่านมาแม่อาจจะเข้มงวดไปบ้างคงเป็นเพราะว่า แม่กลัวจะสูญเสียลูกชายคนเดียวของแม่ไปน่ะ
เออ พี่ไม้ ตองก็ขอโทษพี่ไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกนะตอง ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราทุกคน คือครอบครัวเดียวกันนะคะ
แม่สัญญานะลูก จากนี้ไปอ่ะแม่จะปฏิบัติกับมายให้ดีที่สุดเลยนะแล้วแม่ก็จะรักมายเอ็นดูมายเหมือนมายเป็นลูกแท้ๆของแม่คนนึงเลยนะ
หลานคนนี้ จะโตมาพร้อมกับความรัก ของเราทุกคนในครอบครัวนะครับ
แม่ขอโทษนะมายที่แม่เห็นแก่ตัวลูก จริงๆแล้วแม่แค่กลัวว่าน็อตจะรักมายมากกว่าแม่น่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แม่เข้าใจแม่ทุกอย่าง ต่อไปนี้มายสัญญานะคะ มายจะดูแลทุกคนในบ้านนี้ให้ดีที่สุด มายรักพี่น็อต รักแม่ รักตอง แล้วก็รักลูกของมายมากๆ
นี่ ตองมีหลานจริงๆแล้วเหรอคะเนี่ย ดูสิคะ หน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากเลยอะ ต่อไปเนี้ย ตองสัญญานะคะว่า ตองจะเป็นอาที่ดีที่สุดเลย
แล้ว เราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีอะ
แม่คะ มายอยากให้แม่เป็นคนตั้งชื่อให้ แม่ตั้งชื่อลูกให้มายได้ไหมคะ
ได้สิลูก ถ้างั้นแม่ขอตั้งชื่อหลานว่าสายลุงแล้วกันนะ หลังจากพายุผ่านพ้นไป ก็จะปรากฏสายลุงน้อยๆตัวนี้กับครอบครัวเราแล้วนะ
ค่ะ มายชอบชื่อนี้ที่สุดเลยค่ะ ปัญหาครอบครัวก็เหมือนพายุและเมฆฝน แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ เมื่อพายุพัดผ่านไป ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ